ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไอเทมต่างๆใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า มีทั้งการขายเพชร ทั้งสมุด enchant และสัตว์เลี้ยงหิวต่างๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map นี้ครับ Anime Last Stand กันอีกแล้วนะครับทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับก็จะมาสอนนะครับทุกคน Evolution นะครับทุกคนอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวไอ้เจ้า Sukuna ด้วยนั่นเองนะครับเออพระเอกก็มันชื่ออะไรนะยูจิปะอ่าก็คือว่าเดี๋ยวผมจะมาสอน Evo นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวเจ้า Sukuna ด้วยเลยละกันนะครับโอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับก็ในการ Evo ตอนนี้ก็มีอยู่ตัวละครเดียวนะครับที่สามารถ Evo ได้นะครับใน map นี้นั่นเองทุกคนนั่นก็คือเจ้ายูจินั่นเองเนี่ยฮะก็คือเจ้านี่เลยโอเคเดี๋ยวไปดูนี่ดูตัวมันนี่ครับนี่เออไอ้เจ้านี่นั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วนะครับก็คือว่ามันเนี่ย evo ได้นะตอนนี้นี่ครับก็คือเราเนี่ยก็ต้องหานิ้วของไอ้เจ้า Sukuna นี่ครับให้ครบ สิบสอง นิ้วนั่นเองเนาะนี่นะครับแล้ววิธีหานิ้วเนี่ยเอามาทำยังไงนะครับทุกคนอ่าวิธีหานิ้วเนี่ยทุกคนให้ทุกคนมาตรงนี้ครับ teleport ตรงนี้ฟึบใช่ไหมแล้วทุกคนมาที่ challenge ครับผมอ่านี่ครับแล้วทุกคนก็เข้าตู้นี้ไปเลยนะฮะเนี่ยเข้าไปเลยฟึบแล้วมันก็จะนับนะครับรอ สามสิบ วิแล้วมันก็จะเข้า map ไปให้นะครับก็โอกาสที่จะออกนะครับ drop นิ้วก็เท่าที่ลองมานี่ครับเพื่อนผมบอกว่าสี่ตาต่อหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็โชคดีหน่อยก็คือได้สองตาติดเลยอะไรประมาณนี้เนาะก็ได้รอบละหนึ่งนิ้วนั่นเองนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเผื่อเผื่อใครงงนะครับเออว่าไอ้เจ้ายูจิเนี่ยเอามาจากไหนนะครับเออสุ่มครับสุ่มสุ่มเอาเลยสุ่มที่ summon เอาเลยเนี่ยมาที่ summon เนี่ยแล้วก็รอมันมาเนี่ยแล้วก็สุ่มเอาเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนนะอ่าโอเคแล้ววิธีการ evo ล่ะทำยังไงนะถ้านิ้วครบแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่ unit นะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเออเอาตัวที่เป็นเวลหนึ่งนะครับในการ evo แล้วอันนี้มันไอ้ต้นบอกว่าจะเก็บไว้ฟาร์มนะครับโอเคได้เราจะเอาตัวนี้นะครับคือทุกคนเนี่ยกดที่ตัวละครนะครับแล้วคำว่า evo อ่านี่ครับผมเราจะมีนี่ครับนี่ตัวละครคือผมมีสองตัวไงนะครับก็ใช้ตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับแล้วก็ได้นิ้วสิบสองนิ้วครบแล้วนะครับแล้วก็กด evo ไปเลยทุกคนปรับหืมอย่างเท่ทุกคนดูดินี่ครับพอเป็นร่าง Sukuna โอ้โหใส่เสื้อด้วยนะครับเออตอนนั้นมึงไม่ใส่พอมึงเป็น Sukuna มึงใส่อะไรไหม Sukuna ขี้อายอย่างงี้เหรอ <laughs> ขี้อายเหรอโอเคครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็เอาตัวละครออกสักตัวหนึ่งนะครับพอเอาไอ้ไซตามะออกแล้วกันนะครับแล้วเราเอาตัวนี้เข้าไปนี่นะครับปึ๊บ equip มาแล้วนะครับไหนดูดิยืนยังไงอ้าวเอามันไม่ได้ยืนข้างๆหรออ้าวเออช่างมันแล้วกันสงสัยยืนแค่สามตัวแรกนะครับโอเคช่างมันเดี๋ยวเราเนี่ยครับไปดูใน map กันดีกว่าทุกคนว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนั่นเองครับทุกคนโอเคไปเราไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับทุกคนจะขออ่าเก็บเงินก่อนละกันนะครับอืมเดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าผมซื้อได้แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเจ้านี้เนี่ยมันตียังไงนะครับก็น่าจะเป็นตัวตัวพื้นใช่ไหมเออเป็นตัวพื้นด้วยไม่ใช่ตัวตีแอร์ครับแต่ถ้าเป็นไอ้ร่างธรรมดามันจะเป็นตัวตีแอร์เนาะโอเคทุกคนตอนนี้ผมซื้อได้แล้วเดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งเลยแล้วกันนะครับโอเคแล้วเราก็วางไอ้เจ้าSukunaนี่โอ้โหโคตรเท่ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมวางนี้เลยนะครับขอวางนี้เลยหันหน้าไปทางนู้นปึ๊บนี่โอ้โหโคตรเท่ทุกคนดูดินี่ครับยังไงมันทำอะไรอ่ะฟึบเฮ้ยตีแบบคือหายอ่ะคือแบบหายเลยอ่ะเออคือตีแล้วหายเลยเหรอเฮ้ยคือแบบตีแล้วหายเลยทุกคนครับเฮ้ยไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยนี่ครับโอเคเดี๋ยวเราลองอัพเป็นขั้นสองเนาะ damage เริ่มต้นที่ห้าร้อยนี้คือเลเวลนี้ด้วยนะครับทุกคนอันนี้มันเลเวลหนึ่งไงเออเวลมันยังไม่ได้เยอะเนาะนี่ครับโอเคเราลองอัพเกรดไปหนึ่งขั้นปุ๊บ damage ตีเป็นเจ็ดร้อยตีสองวินะครับไหนมีเอฟเฟกต์ skill อะไรเปล่าฮัลโหลอ้าวทำไมมันนิ่งจัง <laughs> ฮัลโหลอ๋อเนี่ยตีแล้วตีแล้วนะครับปุ๊บไม่มีเอฟเฟกต์ skill อะไรเลยทุกคนขั้นสองก็ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราอัพต่อขั้นสามเลยแล้วครับปุ๊บอ่ะมันเป็นขั้นสองโอ้ยอัพได้สิบสี่ขั้นทุกคนอัพได้สิบสี่ขั้นเย็ดเคผมว่าต้องเอาไปลง infinity นี่ครับผมว่าน่าจะอัพไม่หมดแน่เลยโอเคอันนี้ก็ยังไม่มี skill เนาะยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาเลยครับโอเคอัพต่อเปิบเปิบขั้นที่สามของตัวละครปุ๊บโอ้โหตีห้าวินะครับระยะยี่สิบสองแล้วก็ damage พันเจ็ดนะครับเออว่ะโอ้ตัวเดียวเอาอยู่ปะเนี่ยทั้งเกมตีเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์ skill เลยเลยทุกคนดูดิไม่มีเลยอ่ะเอ้ยลองอัพต่อเลยเปิบอัพขั้นที่สี่ยังไงเอฟเฟกต์ skill มายังเฮ้ยยังไม่มาเดี๋ยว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 มัน wave ไม่น่าทันนะครับผมว่าเพราะเงินเรามันมันได้น้อยไงผมไม่ได้เอาตัวเงินมาด้วยมั้งหรือเอามาก็ไม่รู้ว่าตัวไหนอะไรเนี่ยอัพตั้งสิบสี่ขั้นยายเค motherfucker นะครับสิบสี่ขั้นทุกคนเออโอ้เงินไม่น่าทันเนี่ยผมว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มไหมอ่ะมันแต่ตัวมันเท่นะครับท่ายงท่ายืนโอเคเฮ้ยปึ๊บโอ้โอ้กูนึกว่ามีอะไรมึงก็แค่กระโดดโอ้มันแค่กระโดดขึ้นไหนเอาใหม่ก่อนเอามาถึงขั้นหกมึงกระโดดเฉยๆเยี่ยมมากเดี๋ยวดูทุกคนตอนแรกผมนึกว่าจะมี skill effect นะแม่งกระโดดเฉยๆฟึบปึ๊บแค่เนี้ย <laughs> มีแค่เนี้ยโอ้ยตายแล้วโอเคผมอัพขั้นต่อไปแล้วนะครับอัพเลยปึ๊บนี่ผมว่าขั้นนี้น่าจะมีเอฟเฟกต์มีไหมไม่มี <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์เย็ดเค โอ้โห นะไม่ทันอัพจริงๆทุกคนรอบนี้ไม่ทันจริงๆครับแต่ต้องเอาไปลงอินเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันมีเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทุกคนเอฟเฟกต์อะแต่ผมว่าไม่มีว่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเลยอะ คือแบบSukunaแม่งกินเงียบอะ <laughs> ถึงตอนนี้นะครับผมอัพได้สุดๆแล้วก็คืออยู่ที่ขั้นแปดนะครับก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะครับแล้วก็จบโอ้โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็สรุปไปเจ้าSukunaเนี่ยผมว่ามันก็ดีนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมี skill นิดนึงนะแบบเออเอฟเอฟเฟกต์อันนี้ไม่มีเลยนะผมว่าผมก็ไม่ได้ปิดไว้เนาะเออผมไม่น่าได้ปิดไว้หรอกไม่ได้ปิดดิเออเนี่ยครับแต่ไม่มีเลยนะครับสกง skill นะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรผมว่าอนาคตแอดเขาน่าจะอัพเข้ามาแหละนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครกดแล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเจอคลิปหน้านี้ขอลาไป